กราบสบายดีท่านผู้ชมด้วยครับ มื้อนี้ก็สิมาอยู่ในเกม Garena Free Fire ในเซิร์ฟต่างประเทศ เซิร์ฟอิหยัง เซิร์ฟสิงคโปร์นะครับ มื้อนี้ก็สิมาสุ่มของอยู่เซิร์ฟสิงคโปร์ มันจะเป็นจั่งใดก็ติดตามเบิ่งกันได้เลยนะครับ โอเค บ่ได้หยังซ้ำเนาะ มาสุ่มกล่องที่สองเลย โอเค โอ้ บ่ได้ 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 บ่ได้ซ้ำ เอามาสุ่มกันอีก สุ่มจน อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ โอ้โห จ้า มา มา สุดยอด โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว โคตรดีใจเลย ตู้นี้ ไม่มี ที่มา เปลี่ยนเป็นปืนดีกว่า เรียบร้อย ได้หรือบ่ได้ บ่ได้สกินอื่นบัก เอาอีก เป็นจั่งใดบ่ฮู้นะ เซิร์ฟแบบว่ามันบ่ค่อยได้ โอ้ MP ถาวร โอ้โห บักกรอบ ได้ MP ถาวร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย.